อ่าความแตกต่างของอะไรคะในเรื่องจากคลองสู่ห้องแอร์ความ
คนเมืองกับ
คนเมืองกับอะไรคะลูก
คนเมืองกับบ้านอ่ะ ยังไงอ่ะ
คนต่างอำเภอเนาะคนต่างอำเภอไม่
คนต่าง
เอออาจจะไม่ถึงว่าอาจจะไม่ถึงบ้านนอกนะคะ
คนต่างอำเภอ
เป็นต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดกับคนที่อยู่ในตัวเมืองโอเคไหมคะอ่าคน
อยู่คนละอำเภออำเภอเล็ก
เออโอเคคนที่อยู่ในต่างอำเภอเล็กๆกับคนที่อยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพโอเคไหมคะอ่ะเขามีการใช้ชีวิตเนี่ยที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะลูกอ่ะโดยคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยปัจจุบันก็คือเป็นไงคะจะอยู่ตัวใครตัวมันใช่ไหมจะไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับคนที่อยู่ในต่างอำเภอนะคะลูก
ๆแออัด
ใช่แออัดเวลาเราไปซื้อของก็ซื้อตามห้างสรรพสินค้าเขาก็ติดราคาไว้ตายตัวใช่ไหมคะอ่าใครอยากได้อะไรก็ไปหยิบมาแล้วก็จ่ายตังค์ที่แคชเชียร์ อันนี้นะคะแล้ว เอ่อความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือความเอ่อมีเมตตาต่อกันเนี่ยในชุมชนเมืองเนี่ยก็ขาดหายไปนะคะลูกเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างต่อสู้เพื่อที่จะทำมาหากินนะคะอ่าดังนั้นจึงขาดสิ่งนี้ไปแต่สิ่งที่ใบพลูกับน้าแป๊ดเห็นเนี่ย ในอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเขาเห็นอะไรคุณธรรมจริยธรรมในเรื่องใดบ้างนะคะเมื่อวานมีเพื่อนยกตัวอย่างให้ฟังแล้วนะคะ สองตัวอย่างสามตัวอย่างแล้วมั้ง อ่าตัวอย่างแรกที่ผุยยกก็คือความซื่อสัตย์ของพ่อค้าขายปลาทูใช่ไหมคะลูกที่พ่อค้าขายปลาทู
ครับ
ทอนเงินขาด ให้กับลูกค้าลูกค้าก็ไม่รู้นะพอวันหลังมาพ่อค้าเนี่ยก็มีความซื่อสัตย์ในอาชีพของตัวเองก็คืนเงินให้กับ ลูกค้าที่มาซื้อนะคะ อันที่สองเมื่อวานคุณไม่แน่ใจว่าใครตอบนะคะลูกที่บอกว่าความมีน้ำใจใช่ไหม ของคนที่ซื้อก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมลูก
ครับ
อ่า
ครับ
เพราะว่าเขาเรียกทั้งสองฝั่งพร้อมกันนะคะแต่ฝั่งนู้นเนี่ยเขาเห็นว่าฝั่งนี้มีเด็กเขาจึงแสดงความมีน้ำใจความเอื้ออาทรต่อเด็กนะคะลูกเลยให้มาขายที่เด็กก่อน อ่า
แล้วก็แบ่ง
แบ่งปันก็คืออาเฮียใช่ไหม
อาเฮียอาเฮียเจ้า
ร้านโชห่วยอ่าอาเฮียนะคะ ก็คือเป็นพ่อค้าเจ้าของร้านโชห่วยนี่แหละนะคะก็คือน้าแป๊ดกับน้าอุ้ยเนี่ยกับใบพลูไปซื้อซีอิ๊วขาวแต่ยี่ห้อที่ต้องการเนี่ยไม่มี ยี่ห้อที่ต้องการเนี่ยไม่มีอ่าแทนที่พ่อค้าจะเชียร์ขายสินค้ายี่ห้อใหม่ที่ร้านตัวเองได้ขายก็ไม่ค่ะก็แบ่งปันให้ก็ตะโกนถามร้านข้างๆว่ามีซีอิ๊วขาวยี่ห้อนี้ไหมอันนี้คือแบ่งปันกันนะคะลูกแบ่งปันเนาะทุกคนได้ขายได้อยู่กินเอ่อ ได้ขายสินค้าไม่แย่งกันรู้จักแบ่งปันกันอันนี้คือร้านโชห่วยนะคะลูก อ่าประมาณนี้อ่ะมีใครมีอะไรเพิ่มเติมจากที่หุยพูดมาไหม ติ๊กตอก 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 มีไหมลูก เพื่อนก็หายกันไปเรื่อยๆเลย มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เพิ่มเติมจากที่คุย อ่ะ ยกตัวอย่างแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวค่ะลูก เขาแสดงให้เห็นถึงอะไรคะของคนในต่างอำเภอ แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
แบบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อะไรนะคะ คุณแจเอาใหม่สิ
ว่าอ่า ไหนอะ
อ่ะ ใครสามารถตอบแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวได้คุยไม่ได้ยินเสียงคุณแจ ยินแต่ว่าได้ยินแต่ไม่ชัด แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมอะไรคะลูก
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครับ
อ่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อ่า ก็ถูกค่ะลูกก็ถูก แต่มีอะไรอีกที่ที่เขาทำสามารถนำไปเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตของพวกเราได้เลย แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เอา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 ราคาน้อยๆต้นทุนน้อยๆเพื่อ
อ่าขาย
ให้คนอื่นได้
โอ
ได้อิ่ม
เค
อะไร
ขายไม่แพงแต่ขายได้ใช่ไหมลูก อ่า ยึดหลักอะไรคะ ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหม พอมีกินใช้
พอเพียง
โอเค ถ้าขายแพงก็ไม่มีคนซื้อ ขายถูกก็มีคนซื้อพออยู่พอกิน อันนี้ก็คือแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเขาเป็นไงคะ เขายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง โอเค อ่า ทีนี้อะไรอีกเอ่ย มันจะมี ที่เขาบอกว่าร้านอะไรนะลูก เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางพวกเนี้ย
ใครอยากได้ของถูกก็มาเอาแบบนี้ไป
อ่า อันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีไหมคะลูก เป็นตัวอย่างที่ดีไหมคะ
ไม่ดี
ไม่ดี ดังนั้นการเลือกซื้อพวกเครื่องสำอางยาหรือเครื่องปรุงรสหรือขนมเนี่ย เด็กๆต้องทำอะไรก่อนทุกครั้งคะ เหมือนกับที่ไป
ดูอยครับ
วยครับ
แล้วก็วัน
อ่า เขาดูอย
หรือว่าวันหมดอายุ
วันหมดอายุครับ
นั่นเอง
วันหมดอายุครับ
ดูวันหมดอายุ อ่า ดูอยดูวันหมดอายุนะคะ
ที่ผลิตไม่ค่อยได้ดูแต่ก็ต้องดูนะ
ใช่ มีแหล่งผลิตไหม อ่า ประมาณนี้นะคะลูก เพราะว่าอะไร เพราะสินค้าพวกเนี้ย มันจะเป็นอันตรายต่อผู้อุปโภคบริโภคได้ถ้าเราไม่สังเกตอยนะคะ โอเคไหม อ่ะ สุดท้ายแล้วค่ะลูก สุดท้ายแล้ว ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้เลย เขาบอกว่าคนไทยค่ะลูก คนไทยเป็นคน คนไทยเป็นคนยังไงคะลูก
เป็นคนมีน้ำใจครับ
อ่ะ
ใจครับเออ
มีน้ำใจ
เราเป็นคนไทยเนี่ยเราต้องช่วยเหลือการสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยนะคะลูกอ่าที่มีตั้งแต่นานแล้วก็คือความอะไรคะลูก เขาอยากให้ปลูกฝังเรื่องอะไรในเรื่องนี้
ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ
อ่ายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็ถูกค่ะลูกอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เห็นระหว่างชุมชนเมืองกับชุมชนต่างจังหวัด คือความมีอะไรที่มันขาดหายไปในสังคมในสังคมไทยปัจจุบันนี้ คืออะไร
เหยียดหยามเหรอ
น้ำใจครับ
อ่า ความมีน้ำใจค่ะลูกอ่าความมีน้ำใจนะคะ
อืม เหมือนตอนแม่ค้าขายข้าวแกงไม่ให้ ใบพลูกินเอ้ยไม่ให้น้
ใช่ ใช่ ไม่ให้น้ำปลาเขาให้อยู่แต่ว่าเขาเขาพูดน้ำด้วยน้ำเสียงที่ที่เหมือนไม่พอใจนะคะลูก
ำไม่ไม่อยากไม่อยากให้โดยเต็มใจ
ใช่ประมาณนี้นะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องนี้เขาจึงต้องการที่จะสอนให้คนไทยเนี่ย สืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมก็คือการอะไรคะลูกการมีน้ำใจการมีความเอื้อเฟื้อแผ่ต่อกันนะคะลูกเพื่ออะไรคะเพื่อให้คนไทยทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอันนี้นะคะก็คือใจความสำคัญของเรื่องนี้เลยโอเคไหม อ่ะทีนี้เปิดป้ายบทอ่านเสริมเจ้าชายแตงโม เอาคีย์ขึ้นมาค่ะ เจ้าชายแตงโมค่ะ วันนี้เราไม่มีอะไรเยอะเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ให้จบนะคะลูก
เจ้าชายแตงโมเจอหนู
เจอหรือยังคะบทอ่านเสริมค่ะลูกในบทที่ บทที่หกนะคะในบทที่หกนะคะ อ่ะ มา พร้อมหรือยัง เดี๋ยวจะให้อ่านให้หน่อยนะคะอ่านให้ฟังหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปเรื่องนี้ช่วยกันนะคะเดี๋ยวขอสุ่มแล้วกันนะคะลูกขอสุ่มแล้วกันเนาะ ขอสุ่มเหมือนเมื่อวานนะคะเด็กๆอ่าโชคดีใครยังไม่เจอเรื่องเจ้าชายแตงโมคะลูกเป็นบทอ่านเสริมนะคะอ่ะคุยขอสุ่มแล้วกันนะคะลูก ค่ะ ใครจะได้อ่านให้เพื่อนฟังนะคะลูก มีไหมห้องเรา
เดี๋ยวไม่น่ามาเรียนนะครับ
ใช่ไหมขุยก็ไม่ไม่คุ้นชื่อเลยอันเอาใหม่
ไม่ค่อยเห็นเลยไม่ค่อยเห็นมาเรียนเลยสักครั้ง
ไม่เห็นเลยใช่ไหมลูก โอเค
จะเอาเองนะครับ <laughs>
เอาใครนะ
เอมาข้าง
นี่ไออุ่นค่ะไออุ่น
โอ้ ย
โชคดีค่ะไออุ่น ไออุ่นอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะลูก ซื้อแบบปีบนะซื้อ
ไออุ่นเปิดไออุ่นมาอยู่ไม่ใช่หรือ
มาไหมไออุ่นมา
ไออุ่นมา
น่าจะไออุ่นเป็นเป็นมันเป็นมันอะไรนะ
ทำแล้ว
มันฝรั่ง อุ้ยจำได้
อ่ามันฝรั่งอันนั้นออโต้ครับ
นี่มีสองคนนะมีสองคนมีสองคนใช่ไหม
อ่าตอนนี้ไออุ่นธรรมดา หน้าปกติเอ๊ะเพราะไออุ่นไม่ได้เปิดกล้อง
ไออุ่นมาไหม มาไหมลูก
มาครับแต่เขา ไม่พูด
มาซ้อมอ่านหนังสือกันหน่อยสิ ไออุ่น ไหนล่ะฮัลโหลไออุ่น สวัสดีครับไออุ่น <laughs> ไออุ่นเงียบเลย ไออุ่นเงียบเลยไออุ่นเปิดไมค์ได้ไหมลูก ไออุ่นอ่านเรื่องเจ้าชายแตงโมให้เพื่อนฟังหน่อยเร็ว อ่านแค่ เดี๋ยวจะหักคะแนนรอนะใครเรียกแล้วใครเปิดแล้วไม่ให้ความร่วมมือนะคะลูก อ่านไม่ได้อ่านทั้งทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวหาก่อนอยู่หน้าไหนเนี่ย อ่ะ เจ้าชายแตงโมณเมืองอโรคยาค่ะลูก ไออุ่นพร้อมยัง ไออุ่นพร้อมยัง ไออุ่นเงียบแล้ว โอเค ลบไปหนึ่งแต้มนะไออุ่นนะลบไปหนึ่งแต้มนะคะ เอาใหม่ค่ะลูก รอบค่ะ เตียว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  ออมสินออมสินก็ไม่ค่อย ทำไมได้แต่เพื่อนที่ไม่ค่อยเข้าเรียนเลยลูก มีไหมคะออมสิน ออมสินมีไหมคะลูกออมสินเข้าเรียนไหม อ่าเหลืออีกสิบนาทีเลยจะไม่จบเราเลยเรา ออมสินเข้าเรียนไหมลูก ไม่ไม่เข้า โมโน
ซูมต่อครับ
โมโนเข้าเรียนไหมตอนนี้โมโนเข้าเรียนไหมคะ
เข้า น่าจะ
ไผ่เข้าไหมลูก เหนือมิ้นกล้วยหอมแบมแบมบูใบบัวไม่เข้าใช่ไหม แฟรงค์ออโต้ซีกุญแจใบหยกตุนเนยเนยเข้าไหม ใครไม่เข้าแจ้งคุยนะครูจะตัดจะตัดชื่อออก อ่ะอีกรอบยังรอบ จะได้คนอ่านไหมเนี่ย จึ้ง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 นี่ของแท้กุญแจ <laughs> แจค่ะลูกกุญแจค่ะ
เอาใบหยกครับใบหยกครับใบหยก
เชิญค่ะกุญแจ
เออ
ใบหยก มันเลยไป แล้วใบหยกเข้าไหมเนี่ย
ไม่เข้าครับ
ไม่ อ๋อ ขุยเลื่อนขึ้นไปอีกนิดหน่อยได้ไหมเนี่ย
เกือบเกือบเกือบ
ล้อขุยนี่เนาะวงล้อขุยนี่เนาะ เอาเอาเอา ตุน
ผ่านไปได้
ตุนเข้าไหมคะ
ใคร โอ
ตุนเข้าไหม้ลูก
ตุนตุนไม่เข้า
เราหมุนกันอยู่นี่แหละเราไม่ได้ตุน
ไม่ตุน
ตุนไม่เข้า
ผมผมว่ารอบต่อไปต้องมีครับได้แน่นอน
โอ้ยเราก็จะมาหมุนวงล้อเล่นกันอยู่นี่แหละเนาะ
ใครเอ่ย
กุญแจค่ะ
ใช่หรือเปล่า
ให้กุญแจค่ะลูกให้กุญแจค่ะให้กุญแจค่ะเลยกุญแจไปนิดนึง
อ๋อ
อ่ะกุญแจค่ะกุญแจเป็นผู้โชคดีค่ะ
อ่านหมดเลยหรือว่าอะไร
ไม่ไม่เดี๋ยวปุ๋ยจะบอกว่าหยุดถึงช่วงไหนค่ะโอเคนะคะ
โอเค เดี๋ยวลมมัน โอเคณเมืองอโล อโลกยา
แล้วเมือง แล้วเมืองอโรคยาค่ะลูก
ณเมืองอโลคยาซึ่งอุดมไปด้วยผลไม้นานาชนิดยังมีเจ้าชายองค์หนึ่ง โปรดปรานรสชาติของแตงโมเป็นอันมากที่หลังปราสาทมีแตงโมอยู่ต้นหนึ่ง แตงโมต้นนี้จะออกลูกทุกวันหนึ่งวันละลูก เท่านั้นและทุกๆเช้าพ่อครัวจะเป็นคนเก็บแตงโมไปถวายเจ้าชายเป็นประจำและเจ้าชายองค์นี้ก็ไม่เคยแบ่งแตงโม ให้ใครเลย เพราะโปรดมากนั่นเอง เช้าวันหนึ่งเจ้าชายเสด็จไปเก็บแตงโมด้วยพระองค์เอง เมื่อเสด็จไปถึงแล้ว ก็ทรงพบว่าแตงโมหายไปเสียแล้ว เจ้าชายกริ้วมากประกาศจะลงโทษผู้ที่ขโมยแตงโมไป ทันใดนั้นก็มีหนูตัวเล็กๆวิ่งมาขวางหน้าเจ้าชาย โปรดขออภัยให้กระหม่อมด้วยเถิด กระหม่อมเป็นผู้ขโมยแตงโมของพระองค์เอง เจ้าหนูสารภาพ ฮ่าฮ่า เจ้าเป็นหนูตัวเล็กๆแต่ใจเด็ดราวกับช้างสาร เราอยากรู้เหลือเกินว่าทำไมเจ้าจึงกล้ากล้ามาขโมยแตงโมของเรา แม่ของกระหม่อมป่วยแล้วใครๆก็พูดกันว่าถ้าได้กินแตงโมของพระองค์ อาการป่วยจะหายเป็นปลิดทิ้ง เจ้าหนูตอบแล้วแม่ของเจ้าหายหรือยังล่ะ เจ้าชายตรัสถาม ตอนนี้แม่ของกระหม่อมหายป่วยแล้วพะยะค่ะ อือ เพื่อเห็นแก่ความกตัญญูของเจ้า เราจะเว้นโทษแก่เจ้าเป็นพระกรุณาธิคุณพะยะค่ะ เจ้าหนูกราบลงแล้วทูลลา วันรุ่งขึ้น
อ่า โอเคครับพอครับ
พ่อครัว
ขอบคุณครับแจ อ่ะอันนี้ก็คือสัตว์ตัวแรกนะคะสัตว์ตัวแรกที่ไปขโมยแตงโมของเจ้าชายแตงโมนะคะลูกก็คือหนูนะคะก็คือหนูเนาะอ่ะขออีกสักคนขออีก ใครเอ่ย นี่มาค่ะ โมโนมาค่ะค่ะโมโน โมโนมาไหมคะลูก โมโนค่ะโมโน โมโนมาไหมลูก ติ๊กตอก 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 โมโนไปไหนอะโมโนอยู่หรือเปล่า เพื่อดูให้คุยซิว่าโมโนเข้ามาไหม มาไหมคะลูก โมโน
มาครับ
อ่า มา
มาครับแต่โมโนหนีอะครับโมโนหนี
โมโนหนีไปไหน หลุดออกไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับโมโน
ยังเห็นอยู่ครับ
โมโน โมโนไม่ตอบครับโมโนจะ เยื้อเอาไว้จนหมดคาบให้ได้
โมโนจะยื้อเอาไว้จนหมดข้ามให้ได้ โอ้ยเนาะแต่ละคนนี่เนาะ อ่าอ่าโอเค
แค่ตัวหนังสือมันยากตรงไหน
อ้าว ขอผู้กล้าหาญค่ะ ติดลบไว้นะ ใครไม่พูดนะคะ ใครไม่ตอบนะคะ กุญแจเธอทำไมโชคดีจังเลย เนย เนยเนยมาไหมคะเนยเนย
ไม่มาครับไม่มา
ไม่มา
โอ
เนยเนย้ อีกสักรอบนึง
ขอแฟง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  เฮ้ย
อ๋อ
เอ
กุญแจสมัครอยู่ค่ะเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวคุณส่งรายชื่อให้เดี๋ยวพอจบค่านี้เดี๋ยวติดต่อกลับทันทีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อ้าวอ่างเปาค่ะปุ๋ยรู้ว่าอ่างเปาเข้ามาค่ะอ่างเปาต่อเลยค่ะลูก
ไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็นเหรอ
อ้าว ออกมา
ปกติ
เข้ามาเช็คชื่อหรือเปล่า
ปกติประธานไม่เคยขาดปกติประธานไม่เคยขาดนะ
แต่ก็ขาดไปแล้วครับ
ก็ขาดไปแล้วอ่ะ
ต่อครับ
อ่ะต่ออีกสักรอบมันจะหมดมันเหลืออีกสองนาทีเนี่ยลูกมันเหลืออีกสองนาทีเรา
ต่ออีกครับ นะครับ ทั นอยู่แล้วครับทันอยู่แล้วครับ อืมโอ้มันเร็วจนเครื่องมันค้างเลย
กล้วยหอมค่ะลูกกล้วยหอม
กล้วยหอม
กล้วยหอมอยู่ไหม
ได้จากอยู่ครับถึงตอนนั้นครับ
หนูหาหนังสือไม่เจอค่ะ
อ่านหนังสือไม่เป็น กล้วยหอมค่ะถึงนี่แล้วค่ะลูกกล้วยหอมถึงวันรุ่งขึ้นค่ะกล้วยหอม อะไรค่ะเร็ว
เมื่อกี้บอกว่าอ่านหนังสือไม่เป็น
ไหนอะกล้วยหอมอยู่ตรงไหน
หนูหาหนังสือไม่เจอค่ะ
ฮะ
หาหนังสือไม่เจอ
อ้าว
หาหนังสือไม่เจอ อุ้ยไม่ได้ถ่ายขึ้นด้วยไม่ได้ถ่ายแชร์
ยืมหนังสือไหมเดี๋ยวให้ยืม
ยืมหนังสือไหมเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวให้ยืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาต่อกัน วันศุกร์แล้วกันนะคะเด็กๆ
ค่ายืมห้าบาท
อ่ะวันศุกร์คาบบ่ายเดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเจ้าชายแตงโมพรุ่งนี้คุยจะสอบขอสอบเก็บคะแนนกลางภาคนะคะลูกประมาณสี่สิบข้อนะคะ ช่วงนี้ใครมีงานค้างรีบเคลียร์นะคะลูก
ข้อสอบเรื่องอะไร
ส่งแล้วครับ
สอบ
แต่ครูยังไม่อ่าน
โอเคค่ะแฟงค่ะ
ใช่ ข้อสอบเรื่องอะไร
โอเค เห็นอยู่ลูกเห็นอยู่คุยจะรอติ๊กคะแนนลงให้นะคะ
ผู้ผู้อุ๋ยครับข้อสอบเรื่องอะไร
ครับ ข้อสอบจะออกเรื่องอะไร ก็ออกเรื่องที่เราเรียนมานี่แหละลูกก็จะมีเรื่อง เอ่ออักษรนำอักษรนำอักษรควบอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะลูกอย่างละข้อสองข้อนะคะ ที่เราสอบผ่านกันมาแล้วอ่ะลูกก็จะมี เอ่อคำอุปบทคำสันธานคำอุทานนะคะแล้วก็จะมีพาทีพาทีที่เราเรียนมาก็จะมีเรื่องประชาธิปไตยใบกลาง อ่าอย่างละเล็กอย่างละน้อยกระเช้านางสีดานะคะลูก อ่าไม่เยอะเนาะเด็กๆไม่ต้องกลัวว่าคะแนนจะไม่ดีนะคะไม่เป็นไรเราสอบวัดเฉยๆนะคะถ้าใครไม่ผ่านครูก็จะปรับให้ผ่านเหมือนเดิมเนาะ อ่ะโอเค ก็จะประมาณนี้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้สอบกลางภาคครูก็จะสอบเก็บไว้คุณไม่ไม่หยิบข้อสอบยากหรอกลูกเนาะเอาข้อสอบที่เราเคยสอบกันมาแล้วแหละจับมาข้อละนิดข้อละหน่อยมารวมกันเป็นข้อสอบกลางภาคของเราโอเคไหมคะ เราเคยสอบมาหมดแล้วข้อสอบที่คุย
ครับ
อ่า
ครับ
โอเค โอเคค่ะ ก็จะเป็นข้อสอบเดิมแต่ว่าคุยหยิบมารวมกันให้ได้สี่สิบข้อเฉยๆนะคะ ที่เราเคยสอบออนไลน์กันมาแล้วไม่เอาข้อสอบใหม่ค่ะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เหลือกี่นาทีแล้วเอ่ย โอ้ยอ่านแล้วก็เด้งออกหมดเลยดูซินี่ โอเคจะหมดเวลาแล้ววันนี้แค่นี้นะคะเด็กๆเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้สอบกลางภาคนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเคลียร์งานด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับเอ๊ะอะไป ไปเปล่า
บ๊ายบาย